ครับ ที่จะได้เป็นนักแสดงนะฮะน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ ได้แก่
สมาชิกคนแรก ตกเป็นของ N สามารถร่วมเชียร์กันได้นะ
เอ็นอะไรฮะ
N อะไรดีครับ N N คนแรกคือ N11 น้องโมสครับขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับคุณโบ๊ทฮะคุณคือโบ๊ทน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับ นะฮะ
นะได้เจอในจอทีวีแน่นอนกับซีรีส์ดังของช่อง 3 นะครับ
นะครับยินดีด้วยครับโบ๊ทครับผ่านไปแล้วฮะ1 คนครับเหลืออีก7 คนนะฮะคุณเดี่ยวสุริโยเดินต่อเลยครับ
คนที่จะได้เล่นซีรีส์นะครับเป็นคนที่ 2 ตกเป็นของ N N ขอหมายเลขครับขอหมายเลขก่อนฮะ มีทั้ง 3 มีทั้ง 6 นะครับคนนี้ตกเป็นของ N N N14 น้องจิมมี่แสดงความยินดีด้วย
โอ้ ยินดีด้วยครับ นะฮะเขาคือจิมมี่น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ
ตอนนี้นะครับสุภาพบุรุษขังมา2 คนแล้วนะครับช่วยเชียร์สุภาพสตรีด้วยกันแล้วกันนะฮะ
นะฮะ เหลืออีก6นะฮะ6ที่นะครับพี่เดียวลุยต่อเลยฮะ
และที่ 3นะครับหมายความว่าคนที่ผ่านเข้ามาเป็นคนที่ 3 ตกเป็นของ N มี 2 ข้างหน้านะครับ N ไหนดีฮะ N N N5 น้องเจสซี่ขอแสดงความยินดีด้วย
โอ้
โอ้โหสุภาพบุรุษมา 3 คนรวดเลย
ตอนนี้นะฮะสุภาพบุรุษนะครับที่เป็นน้องใหม่รับบริสุทธิ์เนี่ยมีแต่ผู้ชายนะฮะ3
ครับ
คนนะครับ
เอาล่ะ
มาถึงคนต่อไปฮะคุณเดี่ยวสุริยนต์ครับ
จะเป็นคนที่คุณเชียร์หรือเปล่านะครับและลำดับต่อไปตกเป็นของ N N อะไรดีครับ มี 2 มี 5 นะครับ N N16 น้องไมค์ขอแสดงความยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับน้องไม้ เดี๋ยวพี่จะไปเสิร์ฟน้ำที่กองถ่ายนะครับ พี่จะไปเสิร์ฟน้ำที่กองถ่าย
เบิกทางมาแล้วสุภาพสตรีคนแรกนะฮะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ4 คนนะครับสุภาพบุรุษ3 คนนะฮะสุภาพสตรี1 ท่านเหลืออีก4
ครับ
คนเท่านั้นครับ
ลำดับต่อไป ตกเป็นของ N N มากเป็น 2 ที่เดียวครับนั่นคือ N3 น้องบีมขอแสดงความยินดีด้วย
เอาละฮะตอนนี้สุภาพบุรุษ
หนุ่มๆมาแรงเหลือเกินนะฮะในยุคนี้ในรุ่นนี้
4 ท่านนะฮะ สุภาพสตรีเนี่ยท่านเดียวนะฮะ
เหลืออีก3ที่เท่านั้นนะครับ
ครับ
3ที่เท่านั้นนะฮะ ร่วมเชียร์กันด้วยแล้วกันครับลำดับต่อไปตกเป็นของ N N N เสียงจะตกนะฮะ
อะไรครับ
มีหนึ่งเดียวนะครับ
อะไรฮะ
N หนึ่งเดียวที่โชว์ป้ายไฟตรงนั้นขอแสดงความยินดีกับ N8 น้องเกมแสดงความยินดีด้วย
โอ้โห เกมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะฮะ6
โอ้โห
คนสุภาพสตรีเพิ่งคนเดียวนะฮะ
ครับผม
นะครับพี่เอสคมกิจเซ็งนะฮะตอนนี้ผู้หญิงน้อยมากเลย
พีเอสโอเคแล้วพีเอสบอกว่าโอเคแล้วนะฮะน้องไม้เข้ามานะครับขอให้โชคดีด้วยนะครับ
ครับ
ลำดับต่อไปตกเป็นของ N เสียงเชียร์อย่าตก N แล้วนะครับ N อะไรนะฮะ เอาตามใจฝั่งนู้นหน่อย N2 น้องพีมยินดีด้วย มา
นะฮะน้องพีมนะครับ
ร่วมเชียร์แต่แรกๆนะครับตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะโอ้โห
แน่นอนนะฮะน้องพีมคือนักแสดงใหม่นะครับดีแล้วฮะน้องจะได้ช่วยเหลือทางบ้านนะครับ
ครับผม เอาละ และรายชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นั่นหมายถึงว่าเป็น คนสุดท้ายนะครับที่จะได้ร่วมแสดงซีรีส์ชื่อดังทางช่อง 3 น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ และที่สุดท้ายตรงนี้นะครับตกเป็นของ N N
อะไรครับ
N ขอแสดงความยินดีด้วยกับ N9 ครับน้องนารายินดีด้วย
นะฮะทั้งหมดนะครับที่คุณเห็นนะฮะนี่คือสมาชิกใหม่นะครับของน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ร้ายบริสุ ทธิ์ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้โห โอ้โหนี่นะครับ เป็นเพื่อช่วยแห่งความ ปลื้มปิตินะครับและยินดีด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับส่วนน้องๆที่เหลือด้านหลังไม่
ครับ
ต้องเสียใจนะฮะวันนี้เรามาหาประสบการณ์เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ด้วยแต่แน่นอนครับคุณผู้ชมน้องนิกกี้8คนนี้
นะครับ